สวัสดีครับผมสิงห์ก้องธรณีมวยไทยครับ
วันนี้เจอกับหยกนทีนะ วันนี้ร้อยเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
เช้านี่มา
มาเกินจุดสอง
อ่ะก็เหมือนมาพอดีนะซ้อมอยู่กับพี่ก้องนะ
ครับ ใช่ครับ
ที่ค่ายสามารถนี่ไหม
ใช่
สายไหมเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อยู่กับอะไรสายเพชรพวกนี้นะ
ใช่กับ
วันนี้สองคนนะนะ
สลามชน
อ่ามาเราเป็นมวยไงมวยเข่าลูกมวยไฟเตอร์
มวยเข่าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
ปีนี้อายุ
สิบเก้าปีครับ
ชกมวยมาเกินห้าสิบไหม
ไม่ครับ
เท่าไหร่ได้
สิบเจ็ดเนี่ยครับ
สิบเจ็ดครั้งนะแต่ถ้าถ้าคนต่างจังหวัดเห็นก็ไม่เชื่อว่าสิบเจ็ดครั้งแต่พี่เชื่อพี่เห็นอยู่นะ
ครับ ครับ ครับ
คู่ชกเนี่ยเห็นไหมเขาไม่สไตล์
ไม่เข่า
มวยเข่านะ
ครับ
เวทนี่เราต้องคุมไหม
ไม่เอ้ยคุมนิดหน่อย
กี่โลนะสามสี่โลได้ไหม
สองกิโลกว่า
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะเราเป็นคนสามไฟหลังเราชนะกี่ที
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้า
วันนี้ร้อย
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อก็อันไหนดีกว่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาเอาเป็นคนจากจังหวัด
อ่ายโสธรครับ
อ่ะ
ฝากพี่น้องชาวยโสธรเชียร์ผมเลยนะครับ
เย้ ตัวเลย
สวัสดีครับผมหยกนทีกวยบางคอแหลมครับ
วันนี้เจอกับสิงห์นะ
ครับ
ไม่เคยชกไอ้น้องก็ชกมวยไม่ถึงยี่สิบเราชกมวยมาตอนนี้เท่าไหร่ได้แล้ว
ครับ ยี่สิบกับสามสิบเนี่ย
ก็ดีกว่าเขาหน่อยเราซ้อมอยู่ไหนเอ้า
ซ้อมอยู่ค่ายจาติกอุบลครับ
ที่จังหวัด
อุบลครับ
อุบลกี่วันซ้อมมารอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
เรามวยเข่าหรือฝีมือหรือว่ายังไง
มวยเข่าครับ
เข่านะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อย
ประมาณหกสิบครับ
ๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดครับ
ก็เช้าลดไปรวมๆเท่าไหร่ได้สัก
ปอนด์ปอนด์กว่าครับ
สบายๆล่าสุดเป็นไงผลงาน
ครับ ก็แพ้แพ้มาครับ
สามไฟต์ชนะกี่ครั้ง
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
วันนี้เวทนี่มันบีบลงมาหน่อยนะ
ครับ
คุมกิโล
ประมาณสี่ห้าโลครับ
ก็พอสมควรนะเอาเราเป็นคนจากจังหวัด
อุบลครับ
เอาละฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากพี่ๆชาวอุบลช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่นะขอให้โชคดีครับผม